สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับช่อง YouTube บ้านสวน Channel ทุกท่านนะครับผม มื้อนี้ครับสิพามาเบิ่งท่อ PE รดน้ำต้นไม้นะครับผม เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับว่าจะเป็นจั่งใดนะครับผม มาครับพี่น้อง ปั๊มตัวน้อยเฮาในน้ำนี่สิสามารถหดได้บ่ครับ มาเบิ่งกันนะครับผม ที่เทสให้เบิ่งครับ ท่อ PE ระบบน้ำนะครับ ต่อไปครับฝั่งพุ้นนะครับ ระยะไกลแฮงครับ 100 เมตรนะครับผม มาเบิ่งกันครับว่าปั๊มตัวน้อยที่ผมรีวิวปั๊มโซล่าเซลล์ไปนะครับ ปั๊มโซล่าเซลล์บ้านสวนนะครับ ผมเปิดเบรกเกอร์แล้วนะครับ นี่นะครับ เปิดเบรกเกอร์ไปแล้วครับ ตอนนี้ก็แดด 11 โมงนะครับผม เปิดให้มันหดน้ำต้นไม้นะครับ มาเบิ่งนะครับ มาเริ่มจากสายยางหม่องนี้เลยนะครับ แต่สายยางก็ 30 เมตรแล้วนะครับผม ขนาดสายยาง 30 เมตรแล้ว ต่อท่อ PE พุ้นอีกนะครับ ระบบน้ำหยดอีก 100 เมตรนะครับ ไปย่างเบิ่งกันครับ ให้เบิ่งแบบบ่ตัดต่อเลยครับ แบบสดๆเลยนะครับพี่น้อง นะครับ ถ้าย่างเบิ่งผมต่อง่ายๆนะครับ งบหลักร้อยนะครับผม ชุดนี้ได้มาหลักร้อยครับ ราคาบ่แพงนะครับผม เดี๋ยวเอาลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เบิ่งวิธีการต่อง่ายๆเลยครับ นี่ครับพี่น้อง เบิ่ง ผมเอาสายยางนิ้วหนึ่งนะครับ สีเขียวนี่นะครับ เบิ่งนะครับ ผมมาแต่พู้นนะครับ จากแผงมาฮอด จากแผงจากปั๊มมานี่นะครับ 30 เมตรนะครับ สายยางเส้นนี้ 30 เมตรนะครับผม นี่ครับ เบิ่งผมต่อเข้าท่อ PE แบบนี้นะครับ ผมพาเบิ่งว่าน้ำไหลส่ำใดนะครับ มารีวิวให้เบิ่งครับพี่น้องท่านใดอยากเฮ็ดนะครับ งบหลักร้อยครับ ประมาณรวมทุกอย่างแล้วประมาณ 700 นี่แหละครับ 700 800 นี่แหละครับ บ่เกินนี้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมพายางเบิ่ง นี่ เดี๋ยวผมพายางไปเบิ่งหม่องนี่ครับ ยาวไปพุ้นนะครับ เดี๋ยวผมพายางเบิ่งนะครับ ต้องถือกล้องเองนะครับผมพี่น้อง ไปเบิ่งกันครับว่าเป็นจั่งใด ต่อง่ายๆครับพี่น้อง พี่ โอ้ น้ำไหลฟรี โอ้ มาครับพี่ เบิ่งครับ นี่ครับพี่น้อง ถือว่าไหลดีนะครับ ปั๊มตัวน้อย เบิ่งนะครับ ผมพายางเบิ่งเบิดเลยครับว่าเป็นจั่งใด ผมพายางเบิ่งครับว่าไหลจั่งใดส่ำใดนะครับ ไหลแฮงเลยนะครับพี่น้อง เบิ่งที่ละครับ เห็นไหลส่ำนี้ เบิ่ง ปรับแบบนี้ก็ได้นะครับ ดีนะครับนี่ ปรับแบบนี้ก็ได้นะครับนี่ ให้มันไหลฉีดแบบนี้ก็ได้นะครับ จะให้มันหยดก็ได้นะครับนี่ เอาให้มันหยดแบบนี้ดีกว่าครับนี่ เห็นไหม ส่ำนี้ก็ได้ครับพี่น้อง เขาปรับได้นะครับผม เบิ่งครับ ผมพายางเบิ่งก่อนครับ เดี๋ยวผมจะปรับไปนำเลยนะครับ นี่ นี่ครับ นี่ ฉีดดีนะครับผม นะครับปรับให้มันหยดๆกับพ่อนะครับ ไหลดีครับเบิ้ง แห้งเลยเหรอครับพี่น้อง สาย100 เมตรท่อ PE ครับ ผมซื้อมา16 มิลนะครับผม ท่อ16 มิลนะครับ ปั๊มนี้ได้อันนั้นก็ ปั๊มในสระที่ผมลงคลิปวิดีโอไปแหละครับ สามารถเฮ็ดระบบน้ำแบบนี้ได้คือกันนะครับพี่น้อง บ่จำเป็นต้องเฮ็ดแท็งนะครับ เพราะว่าเฮ็ดแท็งก็ต้องลงทุนอีก นะครับไหลแห้งนะครับผมต้องปรับให้มันไหลเบานะครับมันแห้งโพด นี่ มึงครับพยายามมึงเบิดเลย พยายามมึงเบิดเลยครับเดี๋ยวมันไหลแห้งผมเอาไหลค่อยๆพอ นี่ ซ้ำนี่พอ ใส่ต้นมะพร้าวน้ำหอมผมนะครับ จะปรับมันลงก่อนมันแห้งโพดพี่น้องมึงดิล่ะ พี่น้องท่านใดสนใจอยากเอามาเฮ็ดนะครับง่ายๆครับ อีกเช่นเคยเดี๋ยวผมแนะนำก็ได้ครับผม เดี๋ยวผมแนะนำครับ นี่แบบนี้ปิดครับเปิดจังน้อยนี่เอาตั้งเอา ซ้ำนี่ก็พอ ไม่ให้มันไหลแห้งมันเป็นแบบหยดไปนะครับ พี่น้อง สายเป็น100 เมตร PE พี่น้องปั๊มตัวน้อยๆปั๊ม500 บาทพี่น้องสุดยอดป่ะครับ ปั๊มน้อยๆยังเด่นนะ ปรับกันไหลแห้งโพด เนี่ยเอาซ้ำนี่พอ ฮึบนี่ พุ่นเบิ้งมันต้องบ่ไก่เด้อพุ่นอยู่พุ่น เดี๋ยวผมปรับไปน้ำ ให้คอยปรับไปน้ำครับเพิ่งเฮ็ดเสร็จครับผม รีวิวให้พี่น้องเบิ้ง นี่แหละ ไหลแห้งเลยครับพี่ ปรับมันเบาลงเกินให้มันเป็นแค่หยดพอ นี่ นี่ เฮ็ดตามได้พี่น้องเฮ็ดตามได้ นี่ละ ไหลแห้งไหลแห้ง เบาลงเกิน ทำนี่พอ เงินแต่ทอ100 เมตร100 เมตรกับสายยาง30 เมตรเป็น130 เมตรครับเอ้ย130 เมตรสบายครับผมเป็นไดครับปั๊มตัวน้อย ใส่คุ้มครับคุ้มเนี่ย ใส่คุ้มครับคุ้มเนี่ยบ่นี่เห็นง่ายๆ แบบนี้ครับ บ่ได้ครบทุกต้นหรอกครับแต่ว่าก็ ถือว่าให้มันได้หลายขึ้นนะครับ ขอเฮ็ดไปมันหลายขึ้นเรื่อยๆนี่นี่แหละครับ ก็วนไปนี่ วนมานี่ครับวนมานี่ ใส่โซนต้นพร้าวนะครับ เดี๋ยวผมมาเฮ็ดไปเรื่อยๆอยู่นะครับเฮ็ดอ้อมเลยนะครับผมลองเบิ่งซื่อๆครับเป็นชุดทดลอง มาเฮ็ดเบิ่งกับมือเจ้าของครับจะมารีวิวให้พี่น้องเบิ่ง มันได้ผลแล้วผมดิเอาไม้บานนี่เอาอีกเอาอ้อมสวนเลยได้บานครับ ผมซื้อมา700กว่าบาท ทั้งเบิดนี่ครับทั้งสายทั้ง หัวฉีดนี่ผมปรับเอาซ้ำนี่เพราะมันแห้งหมด โอ้ยพุ่นขนาดว่าแต่พุ่นด้วยนะ สายเขียวๆนิ้วหนึงกับ30 เมตรแล้ว โอ้ย อันนี้อีก100 เมตรเอา ไหลแห้งปะนี่ เบิ่งเอาโลดครับ เนี่ยอันนี้เขาซ้ำนี่พอ เบิ่งเอาโลดพี่น้องเพีย เบิ่งเด้อ100 เมตรครับพี่น้อง ถ้าให้พี่น้องมึงเลี้ยวๆเลยเบิ่งนี่เบิ่งแห้ง แห้งทำได้เพีย ปรับเอากันบ่อยมันไหลแห้ง ซ้ำนี่พอ ปั๊ม500เบิ่งชุดนี้ก็เฮ็ดง่ายๆนะครับผม พี่น้องท่านใดอยากเฮ็ดนะครับเดี๋ยวเอา ลิงก์นะครับเอาลิงก์ของผมสั่งลงไปใต้ คลิปวิดีโอนี้ครับใน LAZADA ครับพี่น้องผมสั่งซื้อมาครับท่อ PE ก็ง่ายๆครับ นี่ ซื้อท่อ PE มา ต่อเองครับมันมีที่จิ้มนี่ จิ้มปึ๊บปึ๊บปึ๊บง่ายๆจิ้มแล้วก็เสียบหัวนี่เข้าไปซื้อครับนี่ เอาซ้ำนี่พอ บ่แห้งดอกเอา นี่ ของพี่ครับ บ่อยากมันไหลแห้งครับ มันมาไกลนะครับสาย100 เมตรพุ่นหอดพุ่นมับเลยนะครับ พุ่นมาแต่พุ่นครับแต่สายยางก็30 เมตรแล้วสีเขียวครับ โอ้ย บวกกับอัน ระบบน้ำ ท่อPE เข้าไปอีก100 เมตรพี่น้องเบิ่งติล่ะครับเอ้ย เอา เนี่ยไหล ไหลบ่หนึ่งวันบ่ไหล ไหลอยู่ ไปยางต่อยางต่อ พุ่นครับ ไหลเสยแหละครับ ไผ่กิมซุ้งผม พับลงน้อยๆกัน บ่อยมันแห้งไหลกับบ่ดีครับ ให้มันซ้ำมู เฮ้ยอ๋อนี่ เบิ่งครับ วนผมใส่วนเดี๋ยววนกลับไปหม่องเก่าได้บัด นี่แหละแห้งไหลแห้งไหมครับ สายดำดำนี่PE นี่3 หุนนะครับพี่น้อง16 มิล ซื้อมามวนหนึ่ง ก็มาลากติดง่ายๆ หนึ่ง 100 เมตรผมอะ ได้ผลครับ มีหน้าที่ออนเบรกเกอร์ขึ้นจะเรียบร้อยครับง่ายๆนี่ อันนี้พอ เปิดจักชั่วโมงหนึ่งก็พอนะครับ นี่พอ บ่ให้มันแห้งนะครับ แน่นอนขนาด เบิ่งครับ ใกล้ๆครับที่ครบ100 เมตรแล้วครับสายดำที่พายางครบ100 เมตรพอดี คลิปอาจจะยาวแน่ผมปรับหวนไปน้ำครับให้เบิ่ง กันแบบสดๆเรียวๆเลยครับ บ่ตัดต่อเลยครับนี่ เบิ่งพี่น้องใส่ไผ่กิมซุงผม เบิ่งเด้อ เป็นเห็ดน้ำครับพี่น้องอันเห็ดตามกะ เดี๋ยวเอา ลิงก์สินค้าไว้ให้พี่น้องนะครับ สนใจสั่งซื้อได้สบาย โอ้ยสุดยอดป่ะครับ แน่นอนขนาด ให้มันหยด เปิดเบิ้ง นี่ เบิ้งที่ละครับ นี่สุดท้ายนี้ สุดท้ายนี้ครับ100 เมตรนี่ครับนี่เอาเลี้ยวๆแบบนี้ได้เบิ้งนี่สุดท้ายครับนี่ปักอุดไว้แบบนี้ครับนี่ เห็นบ่ อุดไว้แบบนี้พี่น้อง นี่ต้นสุดท้ายครับนี่ไหลอยู่นี่ครับนี่ นี่ครับ คิดเบื้องรถพี่น้อง100 เมตรนะครับ สาย PE 3 หุ่นนะครับ16 มิล100 เมตร แล้วก็เจาะใส่ หัวน้ำหยดแบบนี้นะครับ เบื้องที่ละครับ100 เมตร หุ่น แต่สายเขียวก็30 เมตรกับนี่100 เมตรเป็น130 เมตร ปั๊มตัวน้อยเอาอยู่ครับสบายมากเลย แน่นอนครับแน่นอน ผมไปนั่งอยู่พุ่นได้บ้านนั่งอยู่บ้านรอปิดเบรกเกอร์อย่างเดียว นี่เป็นสุดท้ายนะครับอันนี้สุดท้าย รีวิวให้พี่น้องเบิ้งนะครับผม ว่าดีบ่ดีพี่น้องเบิ้งเอาโลดครับผมว่าดีครับดีเนี่ย งบหลักร้อยเบิ้งที่ละครับพุ่นผมเฮ็ดไปพุ่นนะครับ ขี่ยางไปหันยางไปพุ่นแล้วก็อ้อมกลับมา อ้อมกลับมานี่ครับเฮ็ดซิกแซกไปหาต้นไม้ทุกต้นนะครับไผ่จักหยังไปทุกต้น นี่ครับแบบนี้เลยครับง่ายๆครับ เริ่มต้นก็แค่ นี่ครับเป็นต่อตรงครับ ผมใส่เป็นของอครับนี่ ต่อแบบนี้นะครับเสียบเขานี้ฝั่งนี้ผมเอาเทปไอ้ละลายครับดำๆพันๆแล้วก็เอาสายยางสูบเขาให้มันถอดออกง่ายๆย้ำฝั่งนี้ก็หดเอาสายยางถึงอยู่ครับฝั่งนี้สายยางบ่ถึงตัวเฮ็ดแบบนี้ พี่น้อง พี่ครับ ปั๊มซ้ำนี่เอาอยู่ครับสบายเลยครับ แน่นอนครับ สุดยอดเลยครับพี่ นี่ผมปรับให้มันเบานะครับให้มันหยดลงติ๊กติ๊กติ๊กลงนะครับนี่อันนี้เอาออกเบิ้ง อันนี้คือเอาออกแห้ง อันนี้เอาออกแห้งนะครับนี่ ถ้าผมเอาแห้งไปเนี่ยผมเอามันเบาซ้ำนี้พอ เอาแค่หยดนะครับนี่ เอาแค่นี้พอ กด เพียงใดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ถ้าพี่น้องอยากเฮ็ดก็แนะนำเฮ็ดเลยนะครับ เฮ็ดนำได้นะครับผมบ่เข้าใจหม่องใดเดี๋ยวก็ให้คำแนะนำอีกเช่นเคยนะครับ ผมต้องเฮ็ดทดลองเบิ่งก่อนครับเฮ็ดดีผมมาถ่าย ลง YouTube ให้พี่น้องเบิ่งครับเจ้าของต้องเฮ็ดก่อนนะครับ เฮ็ดดีบ่ดีก็ไป รีวิวให้ตรงๆนะครับบ่มีโกหกแน่นอนนะครับผม พู้น ปั้มตัวน้อย500 บาทเพิ่งคิดแล้วครับ กับสายยางมานี่ บ่ต้องเฮ็ดแท่งยากครับออนเบรกเกอร์ขึ้นเลยนี่หดเลยนี่ มีแรงดันพร้อม นะครับผมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ช่อง YouTube บ้านสวน Channel ครับ ช่องน้องใหม่นะครับผมช่องน้อยๆขอบคุณทุกกำลังใจที่ด้วยดีตลอดมานะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมมีลาไปเพียงส่ำนี้ครับฝากกดติดตามนะครับผมเฮงๆรวยๆทุกท่านทุกคนนะครับ บ่เจ็บบ่จนสุขภาพแข็งแรงครับผมสิลาไปเพียงส่ำนี้ครับ ขอบคุณสวัสดีครับ